I love math.
สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ รายการ I Love Math by ครูโจ อี พี ที่ ยี่สิบหก นะครับ บทที่ สาม ทศนิยมนะครับ วันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับนะครับผม เราไปเริ่มทบทวนนะครับในเนื้อหาของ อี พี ที่แล้วกันก่อนนะครับ ทบทวนเกี่ยวกับการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปทศนิยมนั่นเองนะครับ ข้อแรกนะ สิบห้า เศษเจ็ดส่วนแปดนะครับ ให้เราเขียนแยกใช่ไหมครับ ในส่วนของจำนวนที่เป็นจำนวนนับกับเศษส่วนนะ เขียนในรูปห้าไอ้สิบห้าบวกกับเศษเจ็ดส่วนแปดแยกแยกมาออกจากกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับไอ้ตัวที่เป็นเศษส่วน เราจะต้องทำให้มันกลายเป็นส่วนสิบร้อยพันใช่ไหมครับ สิบร้อยพันหรือหมื่นเนาะ ซึ่งแปดเราสามารถคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ ได้ หนึ่งพัน นะครับ แปดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ หนึ่งพัน นะครับ ขั้นตอนต่อมาเนาะ สิบห้า ยังเหมือนเดิมเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ บวกกับ เอาเจ็ดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่าตั้งทดตรงนี้นะ คูณเจ็ดนะครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ทดสาม เจ็ด สอง สิบสี่ ทดสาม เป็น สิบเจ็ด นะครับ ทดหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ทดหนึ่ง เป็นแปด ได้ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน นะครับ อ่ะต่อมานะครับไอตัวที่มันเป็นเศษส่วนอ่ะมันส่วนด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพัน มีศูนย์สามตัวแสดงว่าข้อนี้มีสามตำแหน่ง เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนับตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามใส่จุด แล้วเติมศูนย์ข้างหน้าก็จะได้เป็น ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า นะครับ สิบห้า บวกกับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า ก็ได้ <laughs> เหมือนเอาสิบห้าไปแทนเลขศูนย์นะก็คือได้ สิบห้าจุดแปดเจ็ดห้า นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ขออภัยในการพูดติดอ่างของคุณด้วยนะครับ <laughs> อาไปดูข้อถัดไปนะครับ เก้าสิบ เศษ สิบสอง ส่วน ยี่สิบห้า นะครับ ขั้นแรกเราก็มาแยกมันออกจากกันเป็น เก้าสิบ บวกกับเศษ สิบสอง ส่วนด้วย ยี่สิบห้า นะครับ เราจะต้องทำตัวเศษส่วนให้เป็นส่วน สิบ ส่วนร้อยหรือส่วนพันใช่ไหมครับซึ่งคุณครูเห็นว่า ยี่สิบห้า คูณสี่เนี่ยมันได้ร้อยพอดี ครูเลยคูณสี่ทั้งเศษและส่วนไปเลยนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เก้าสิบ ยังเหมือนเดิมยัง ยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ แล้วก็ตัวเศษส่วน สิบสอง คูณสี่ ได้ สี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบห้า คูณสี่ ได้ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งหนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัวแสดงว่าข้อนี้จะเป็นเศษส่วนที่มีทศนิยมสองตำแหน่งนะครับเราก็นับไปตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองแล้วเติมจุดใช่ไหมมันจะได้กลายเป็น ศูนย์จุดสี่แปด ส่วนในตัวเลขเก้าสิบนี้ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้ไปยุ่งกับมันแล้วก็เครื่องหมายบวกยังเหมือนเดิมเสร็จแล้วเอาเก้าสิบไปแทนเลขศูนย์หรือเอาไปบวกศูนย์นั่นแหละเนาะกลายเป็น เก้าสิบจุดสี่แปด นั่นเองนะครับ ก็ตอบแค่นี้นะ ไปดูทบทวน ในเรื่องถัดไปบ้างนะครับของ ของ อี พี ที่แล้วนะครับคุณครูสอนนะครับ ตอนนี้เขาให้ตัวทศนิยมมานะครับแต่ว่าเขาอยากรู้ว่าก่อนที่จะมาเป็นทศนิยมตัวเนี้ยมันเป็นเศษส่วนอะไรนะครับก็คือทำกลับนั่นแหละเมื่อกี้เราทำไปใช่ไหมอันนี้เราทำกลับบ้างนะครับ หนึ่งจุดแปด ก่อน เราจะต้องเปลี่ยน หนึ่งจุดแปด ให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อนนะครับ หนึ่งจุดแปด ทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งแสดงว่ามันส่วนด้วยสิบนะครับให้เราเปลี่ยน หนึ่งจุดแปด เอาจุดออกไปเลย กลายเป็นเศษสิบแปด หนึ่งจุดแปด ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมแสดงว่ามันจะส่วนด้วยสิบเพราะสิบมีศูนย์หนึ่งตัว นะครับผมกลายเป็นเศษสิบแปดส่วนสิบนะครับเสร็จแล้วเราทำเป็น เศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละก่อนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับซึ่งคุณครูเห็นว่าคุณครูอยากตัดทอนก่อนนะครับข้อนี้ครูจะใช้แม่สองตัดทอนนะครับ สอง ห้าสิบแล้วก็สอง เก้าสิบแปดได้กลายเป็นเศษเก้าส่วนห้า มันยังเป็นเศษเกินอยู่ให้เราทำเป็นจำนวนคละนะครับห้าอะไรได้เก้านะครับก็คือห้าคูณหนึ่งเท่ากับห้านั่นแหละ คูณหนึ่งเขียนเลขหนึ่งครับ ห้าคูณหนึ่งได้ห้าขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เก้าขาดอีกสี่ครับก็เป็นเศษสี่ส่วนห้าตอบสุดท้ายหนึ่งเศษสี่ส่วนห้านะครับ และไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับในการทบทวนนะ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง นะครับขั้นแรกให้เราเปลี่ยนตัวทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อนนะครับ เอาจุดออกไปเลยนะครับเขียนไปเลยสองห้าเจ็ดสองนะครับ ไอตัว ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสอง เนี่ย มีทศนิยมสองตำแหน่งแสดงว่ามันหารด้วยหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ หารด้วยหนึ่งร้อยเนาะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมานะครับเราจะทำเป็นไอ้ข้อที่แล้วเราทำตัดทอนก่อนใช่ไหมข้อนี้คุณครูขอลองทำเป็นแบบ ทำเป็นแบบจำนวนคละก่อนดีกว่านะครับหนึ่งร้อยอะไรได้ สองพันห้าร้อย นะครับก็คือหนึ่งร้อยกับยี่สิบห้านั่นเองนะครับ เหลือเศษเจ็ดสิบสอง ส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เสร็จแล้วไอ้ตัวเจ็ดสิบสองส่วนร้อยเนี่ยมันยังตัดตัดทอนได้อีกนะครับใช้แม่สองตัดนะครับสองอะไรได้เจ็ดสิบสองก็คือสามสิบหกนะครับ สองอะไรได้หนึ่งร้อยก็คือห้าสิบนะครับ มันจะตอบยี่สิบห้านะครับเศษสามสิบหกส่วนด้วยห้าสิบ แต่สามสิบหกกับห้าสิบยังตัดไม่เสร็จยังตัดได้อีกนะครับใช้แม่สองตัดต่อนะครับ สอง สิบแปดเป็นสามสิบหก สอง ยี่สิบห้าเป็นห้าสิบนะครับสิบแปดกับยี่สิบห้ามีแม่อะไรตัดได้ตัดทอนได้อีกไหมครับ ก็คือไม่มีแล้วนะครับก็ตอบสุดท้ายคำตอบก็คือยี่สิบห้าเศษสิบแปดส่วนด้วยยี่สิบห้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการหารจำนวนนับใช่ไหมครับเราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับของเนื้อหาวันนี้นะ อ่ะคุณครูขออนุญาตขึ้นเป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ อ่ะในการหารนะครับทศนิยมด้วยจำนวนนับเราจะต้องเปลี่ยนตัวทศนิยมให้กลายเป็นเศษส่วนเสียก่อนนะครับถึงจะง่ายต่อการคิดคำนวณนะ อ่ะมาดูตัวแรกนะครับ ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษส่วนก่อน นะครับเปลี่ยน ศูนย์จุดแปด ให้กลายเป็นเศษแปดส่วนสิบ ทำไมถึงส่วนสิบล่ะก็ ศูนย์จุดแปด มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้เราเขียน เลขสิบไว้ข้างล่างได้เลย ส่วนเลขข้างบนก็คือเขาให้อะไรมาทศนิยมตัวไหนมาให้เราเอาจุดออกไป อ่าแล้วก็เขียนไปเลยศูนย์จุดแปดใช่ไหมแต่ว่าศูนย์ข้างหน้ามันไม่มีค่าเนาะ เราก็ลบออกไปก็เลยได้กลายเป็นเศษแปดส่วนสิบนะครับ อ่าหารกับสี่ใช่ไหมครับ หารกับสี่นักเรียนก็เขียนสี่มันคือเศษสี่ส่วนหนึ่งนั่นเองเนาะ อ่า เสร็จแล้วนักเรียนใช้ความรู้เรื่องเรื่องเศษส่วนนะ ก็คือให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับเศษแปดส่วนสิบเนี่ยยังเหมือนเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายหารให้เรากลับเศษเป็นส่วนจากสี่ส่วนหนึ่งก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่าเสร็จแล้วตัดทอนนะ สี่ใช้แม่สี่ตัดได้ตัดบนตัดล่างตัดเศษตัดส่วนนะครับสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดนะครับ อ่ะมันเหลืออะไรทีนี้ ไอตัวซ้ายเหลือเศษสองส่วนสิบนะครับคูณอยู่กับ เศษหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งอีกเศษสองส่วนสิบเนี่ยนะครับมันสามารถตัดทอนได้อีกใช้แม่สองตัด สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบนะครับ นักเรียนก็คูณเข้าไปได้เลยใช่ไหมเอาหนึ่งคูณหนึ่งข้างบนเอาห้าคูณหนึ่งข้างล่างก็จะได้กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนห้าข้อนี้ตอบเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่มาดูข้อที่สองกันบ้างนะครับ ใช้ความรู้เรื่อง เศษส่วนมาช่วยนะครับ อ่ะ แปดจุดสองสี่ ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเปลี่ยนยังไงนะครับนักเรียนเขียนไปเลยแปด สอง สี่เนี่ยเอาจุดออกไปนะครับ หารด้วยนะครับ แปดจุดสองสี่ มีทศนิยมสองตำแหน่งสองตำแหน่งก็หารด้วยร้อยเพราะร้อยมีศูนย์สองตัวนะครับ หารสี่ใช่ไหมครับ แล้วก็เขียนไปเลยหารเศษสี่ส่วนหนึ่งนะครับ สี่มันคือเศษสี่ส่วนหนึ่งนั่นแหละเนาะต่อมานะครับให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับ แปดร้อยยี่สิบสี่ส่วนร้อยยังเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณตัวหลังสุดให้เรากลับเศษเป็นส่วนกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ขั้นตอนต่อมาก็คือการตัดทอนนั่นเองนะครับ เอาสี่ตัด สี่ หนึ่ง สี่นะครับสี่ สอง แปด สี่อะไรได้สองไม่มี สี่อะไรได้ยี่สิบสี่ สี่ สี่ หก ตอนนี้มันเหลืออะไรลูก สองร้อยหกคูณหนึ่งก็ได้สองร้อยหกนะครับ ข้างล่างเหลือหนึ่งร้อยคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ ยังไม่เสร็จนะ มันยังทำได้อีกตัดทอนได้อีกหรือนักเรียนจะทำเป็น จำนวนคละก่อนก็ได้เนาะหนึ่งร้อยอะไรได้สองร้อยนะครับ หนึ่งร้อยคูณสองนั่นเองนะครับเหลือเศษหกส่วนร้อยนะครับ ซึ่งเศษหกส่วนร้อยยังตัดได้อีกนะครับใช้แม่สองตัดนะครับสอง สาม หก สองอะไรได้ร้อย สอง ห้าสิบครับสองคูณห้าสิบนะครับ สุดท้ายจริงๆแล้วเราจะต้องตอบอะไร สองเศษสามส่วนห้าสิบนะครับ สองเศษสามส่วนห้าสิบนะครับ ไปดูข้อที่สามกันเลยนะครับ ข้อที่สามบ้างนะ ขั้นแรกเปลี่ยนทศนิยมตรงนี้ให้เป็นเศษส่วนนะครับเขียนไปเลยสี่ เก้า หก แปดนะครับ ส่วนด้วยเท่าไหร่ล่ะ เก้า หก แปดเนี่ยสามตำแหน่งสามตำแหน่งแสดงว่ามีศูนย์สามตัวก็คือส่วนด้วย หนึ่งพัน นะครับ เปลี่ยนหารเอ้ยเพิ่งเปลี่ยนหารเขียนหารลงไปก่อนนะครับหารด้วยแปด แปดคือแปดส่วนหนึ่งนะครับ ขั้นต่อมาให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแปดส่วนหนึ่งให้เรากลับกลับเป็นหนึ่งส่วนแปดนะครับตัวข้างหน้ายังเหมือนเดิมเลยนะครับสี่ เก้า หก แปดส่วนพันเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ตัดทอนต่อนะครับ ใช้แม่แปดตัดลองดูซิแปด หนึ่ง แปด แปดอะไรได้สี่สิบเก้า แปด หก สี่สิบแปดเหลือเศษหนึ่งเป็นสิบหก แปดอะไรได้สิบหก แปด สอง สิบหก แปดอะไรได้แปด แปด หนึ่ง แปดนะครับตอนนี้นะครับ ด้านบนเราจะเหลือหกร้อยยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งก็ได้หกร้อยยี่สิบเอ็ด ข้างล่างเราเหลือ หนึ่งพัน คูณหนึ่ง ก็ได้ หนึ่งพัน นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับนักเรียนมาดูว่ามันตัดทอนได้ไหมหกร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนพันเนี่ย อ่ะถ้ามันตัดไม่ได้นักเรียนก็ตอบไปเลยตอบหกร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนด้วย หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ อันนี้คุณครูจะตอบเป็นเศษส่วนนะครับ อ่ะยังยังไม่สอนตอบเป็นทศนิยมนะ อ่ะมาดูข้อถัดไปนะ อ่ะข้อที่สี่ครับ สี่จุดห้า หารด้วยสามนะครับ สี่จุดห้า หารด้วยสาม ข้อนี้น่าจะง่ายมากเลยนะครับ อ่ะ สี่จุดห้า เขียนไว้ก่อนเลย สี่สิบห้า ส่วนอะไรล่ะ ส่วนสิบไง เพราะว่า สี่จุดห้า มีทศนิยมตำแหน่งเดียวนะครับ หารสาม อ่ะ หารสามส่วนหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเราเขียนลงไปเหมือนเดิม สี่สิบห้า ส่วนสิบ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับ สามส่วนหนึ่ง เป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เสร็จแล้วตัดทอนนะครับ สาม หนึ่ง สาม สาม อะไรได้ สี่สิบห้า ก็คือ สามคูณสิบห้า นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ด้านบนจะเหลือ สิบห้าคูณหนึ่ง ก็ได้ สิบห้า ข้างล่างเหลือ สิบคูณหนึ่ง ก็ได้ สิบ นะครับ ยังตัดทอนได้อีกนะครับ ใช้แม่ ห้า ตัด ห้า สาม สิบห้า ห้า อะไรได้ สิบ ห้า สอง สิบ นะครับ สุดท้ายแล้วมันเหลือเศษสามส่วนสอง แต่ว่าข้างบนมันเยอะกว่าข้างล่าง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเศษเกินนะ ตัวเศษเยอะกว่าตัวส่วน เราจะต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนคละนะครับ สองอะไรได้ สาม สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษหนึ่งส่วนสอง ตอบ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสอง นั่นเองนะครับ แถม เศษหนึ่งส่วนสองมันคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมหรือหนึ่งจุดหรือศูนย์จุดห้าเพราะฉะนั้นข้อนี้อาจจะตอบเป็น หนึ่งจุดห้า ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าตอบเป็นทศนิยมนะตอบเป็นหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ถ้าตอบเป็นเศษส่วนตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูขอแถมเป็นความรู้เพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับนอกจากเราจะทำแบบเมื่อกี้แล้วเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนใช่ไหมครับเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วน เราสามารถทำอีกแบบหนึ่งโดยการตั้งตั้งหารได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวครูจะลองสอนดูนะอ่ะใช้โจทย์เดิมจากข้อที่แล้วนะ สี่จุดห้า นะครับหารด้วยสามนะ นักเรียนก็ตั้งหารเหมือนปกติเลยนะครับตั้งหารยาวนะวิธีทำ เราก็เขียนลงไปเลยลูก สี่จุดห้า ตัวตั้งจะอยู่ข้างในนะครับ ตัวหารจะอยู่ข้างนอกตัวหารคือเลขสามนะ มาเริ่มหารกันนะครับสามอะไรได้สี่ สามคูณหนึ่งเท่ากับสาม ลบกันเหลือหนึ่งนะครับใส่จุดให้ตรงกันนะ อ่าดึงห้าลงมานะครับสามอะไรได้สิบห้า สาม ห้า สิบห้า ลบกันได้ศูนย์ ครับตอบอะไร เวลาตอบเราตอบข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดห้า เนาะ เห็นไหมว่าคำตอบเหมือนกับที่คุณครูเฉลยเมื่อกี้เลย ที่ทำเป็น เศษส่วนอะ ทำได้เหมือนกันนะนักเรียนจะ ถนัดวิธีไหนก็ทำแบบนั้นก็ได้นะครับคุณครูตรวจได้หมดเลยนะก็วันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับขอฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ